เป็นระเบียบ โดยเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร และรบกวนสวมหน้ากากอนามัย ผู้สมาชิกทุกท่านเพื่อสุขอนามัยและความปลอดภัยเพื่อส่วนรวม ขอความร่วมมือจากความร่วมมือของลูกค้าทุกท่านกรุณาสวมถุงมือขอความกรุณาทุกท่านยืนรอให้ความเป็นระเบียบและความปลอดภัยของร่างกายของทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเรียนท่านสมาชิกและเจ้าหน้าที่ทุกครั้งเมื่อเลือกซื้อสินค้าหรือมีจัดอาหารสัตว์ทุกชนิด และในระหว่างการเข้าแถวรอเลือกสินค้าขอความ กรุณาทุกท่าน และสวัสดีค่ะ
ท่านครับ ผลการตรวจ ห้องเย็นวันนี้เรื่องของ การกักตุน เนื้อหมูในพื้นที่จังหวัดลำพูนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับในวันนี้นะครับในพื้นที่จังหวัดลำพูน ในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะครับท่านผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติและท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ได้สั่งการให้ ตำรวจภูธรลำพูนได้ร่วมกับ ปศุสัตว์พาณิชย์จังหวัดกรมน.ฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกทำการตรวจสอบ โกดังและสถานประกอบการที่มีการสต็อกเนื้อหมูนะครับและเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ เนื่องจากปัจจุบัน เป็นที่ทราบกันว่าเนื้อหมูมีราคาแพงนะครับในส่วนนี้ ก็ วันนี้ได้ออกตรวจทั้งหมด3ที่ด้วยกันนะครับ เป็นห้องเย็นที่เก็บชิ้นส่วนของ เนื้อหมูชำแหละนะครับอีก2ที่ก็เป็น ที่เก็บหนังหมูซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศครับ ผลการตรวจไม่พบการกระทำความผิดแต่อย่างใดครับ
คือในวันนี้ไม่พบการกระทำผิดในการกักตุนนะฮะ
ครับ
แล้วแนวทางการป้องกันต่อไปแล้วฮะ
แนวทางการป้องกันก็คงต้องร่วมกับทาง พาณิชย์จังหวัด นะฮะซึ่ง ท่านเป็นคนคุมในเรื่องของบัญชีการสต็อกสินค้าต่างๆซึ่งจะต้องมีการแจ้ง รายการสต็อกสินค้าไปยังพาณิชย์จังหวัด ก็เราในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะ ออกร่วมกันตรวจทุกระยะนะครับเพื่อให้เป็นไปตาม บัญชีที่แจ้งสต็อกสินค้าแล้วก็ราคาเป็นไปตามข้อกำหนดนะครับ
การตรวจลักษณะอย่างนี้คือเป็นการตรวจในเชิงป้องปราม แต่ในการตรวจเชิงรุกแล้วครับ
ในการตรวจเชิงรุกเราได้ทำการ สืบสวนหาข่าวในทางลับนะครับว่ามี สถานประกอบการใดไม่ว่าจะเป็นโรงฆ่าสัตว์ หรือ สถานที่เก็บ ก่อนส่งไปยังศูนย์จำหน่ายต่างๆว่า สถานที่เหล่านี้เนี่ยได้ทำถูกต้องตามที่ได้แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าหมูและการเก็บสต็อกหมูนะฮะแล้วก็จะ สืบสวนทางลับแล้วเราทราบว่าที่ใดมีพฤติการ ในการกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นการ ทำผิดหลักเกณฑ์หรือการสต็อก หรือกักตุนเพื่อรอขึ้นราคาเนี่ยเราก็จะบูรณาการร่วมกันในการเข้าทำการสืบค้นและก็ ดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัดต่อไปครับ
อยากจะฝาก อะไรถึงผู้ประกอบการไหมครับ
ก็ใน
การขอความร่วมมืออะไรเงี้ย
อยากจะขอความร่วมมือผู้ประกอบการนะครับ ตอนนี้คนไทยเราต้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทุกคนล้วนแล้วแต่ จะต้องกินต้องใช้ด้วยกันทั้งนั้นนะครับแล้วก็ อยากจะฝาก เห็นใจพี่น้องประชาชนในเรื่องของการ บริโภค เนื้อหมูซึ่งเป็น ปัจจัยชีวิตประจำวันของคนที่ต้องบริโภคครับ
ท่านตอนนี้ตรวจมาได้กี่วัน
ด้วยนะคะ ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมนะคะ ในเรื่องของการแจ้งสต็อกการเลี้ยง แล้วก็แจ้งสต็อกเรื่องของการเก็บที่ห้องเย็นนะคะ ให้เป็นไปตามกฎหมาย และขณะนี้ทางกรมการค้าภายในได้เพิ่มประกาศนะคะ คณะกรรมการกำกับดูแลราคาสินค้าและบริการนะคะ แจ้งให้มี ทางผู้ประกอบการที่ทำการขนย้ายเคลื่อนย้ายสัตว์นะคะ สุกรนะคะ ต้องมีแจ้งแบบนะคะ ตามแบบที่คณะกรรมการกกรกำหนดนะคะ นอกเหนือจากการที่คุณแจ้งขนย้ายกับทางปศุสัตว์แล้วนะคะ ต้องแจ้งที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดด้วยค่ะ ฝากเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมนะคะ ผู้ประกอบการทุกท่านค่ะ
ในพื้นที่ลำพูนขนาด